ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวเปิดกล่องกับ ASTRAY นะครับ Red Frame นี่เลยนี่เลย จากยี่ห้อ อ่ะผมให้ฟังนะฮะผมออกเสียงไม่ถูกเหมือนกัน ฟังนะครับ
JIJia XIAN QU
อีกทีนะ
JIJia XIAN QU。
ใช่ครับ JIJia XIAN QU คือยี่ห้อของมันที่ทางร้านเขาส่งชื่อมันมานะครับผมก็เข้าไปใน Google แล้วก็ทำการแปลไม่ได้แปลทำการให้มันอ่านให้ฟังว่ามันออกเสียงว่ายังไงนะฮะอ่ะ ยี่ห้อมันก็คือ JIJia XIAN QU นะใช้เป่าก็ไม่รู้นะฮะก็คือตัวเนี้ยมันมีความพิเศษยังไงก็คือมันเป็นงานที่เรืองแสงกับตัว black light นะมาถอดให้ดูก่อนผมสั่งมาเลยเนี่ย นี่ผมก็มี black light มาหลอดหนึ่งนะแต่ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่ามันเรืองแสงหรือเปล่านะครับตามภาพที่เขาได้โฆษณาไว้นะอ่ะ อย่างแรกเลยไปดูแผงก่อนดีกว่า ผมให้ดูกล่องมันเนี่ย ไม่รู้ว่าของบันไดก็หน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ทราบจริงผมไม่ได้ไปหาข้อมูลเลยอ่ะเพียงแต่ว่า มันเป็นตัวใสๆอ่ะที่มันเป็นอะไรอ่ะเป็นพวกงาน limited อะไรพวกนี้นะครับมันจะเหมือนงานตัวใสของบันไดอ่ะนะครับนี่กล่องก็ประมาณนี้นะกล่องไม่ใหญ่นะครับกล่องเหมือน เวอร์คาสมัยก่อนนะฮะ แบบเวอร์คารุ่นแรกๆอ่ะกล่องจะประมาณนี้อ่ะ ก็ได้กล่องมาค่อนข้างยับนะครับแต่ก็มันไม่ได้เป็นจากการขนส่ง ของทางร้านหรือของทางอะไรมันเป็นการขนส่งจากจีนมาไทยนะผมเดาเอานะเพราะตอนที่มันส่งมาถึงบ้านผมมากกล่องพัสดุมันยัง รูปทรงไม่ได้ยับอะไรเลยแต่เปิดมาข้างในมันยับอย่างนี้เห็นไหม แต่มันนี่ผลกับแผงข้างในนะฮะ ขอโทษนะวันนี้เสียงดังมาหน่อยนะครับ ก็อันนี้ผมได้มาราคาเท่าไหร่วะ780มั้ง ไม่แพงนะ780 บาทนะครับนะดูข้างในเลยผมก็แกะซองมันหมดแล้วล่ะนะ มาดูอะไรกันก่อนดี เอาดูแผงก่อนเลยนะครับก็ นี่เลย แผงชุดแรกนะที่ผมเตรียมเอาไว้ข้างในมันจะเป็นแผงสีขาวใสนะ ก็คือแผง พลาสติก ใสนะครับเป็นพลาสติกสีเขาเรียกอะไรสีขาวค่ะสีขาวใสแล้วกันนะฮะ ขาวขุ่นสิมันเป็นแผงสีขาวขุ่นๆนะครับที่โปร่ง นะฮะไม่ได้มีสีฉีดมาในนี้นะครับมีทั้งหมดประมาณ5แผงนะครับ5-6แผง2 4ประมาณ6แผงก็คือแผงตรงเนี้ย มันจะเป็นแผงที่เขาบอกว่ามันเรืองแสงนะฮะ ซึ่งมันเป็นเกราะชั้นนอกของตัว Red Frame หมดเลยนะครับตรงนี้มีทั้งที่เป็นปลอกดาบนะฮะปลอกดาบแล้วก็เป็นโล่ โล่ก็มีแล้วก็เป็นเกราะชั้นนอกนะครับหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวอันนี้เรามาดูกันนะครับ ดูแผงอื่นก่อน ต่อไปก็เป็นแผงดาบคาตานะนะฮะเป็นแผงสีเงินนะครับชุบมาเงาแวบๆเลยล่ะ ก็ผมเคยต่อ Red Frame ไกลของบันไดมานะก็หน้าตาดาบเขาก็ประมาณนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกอะไรมีด้าม ที่เป็นเหมือนทำเหมือน ก็คือเป็นตัวดาบนะครับแล้วก็จะมี ด้ามดาบที่เป็นเหมือนชิ้นเดียวกันนะเอาไปเสียบกันในปลอกอีกทีนะฮะกับด้ามจับอีกทีนึงพูดผิดนะครับอีกหนึ่งแผงนะ แล้วก็ไปก็จะเป็นแผง PC 2 แผงนะครับ PC เป็น PC เหมือน นิ่มๆหน่อยนะครับ รู้สึกว่าจะ ทำมาได้เหมือนของบันไดนะบันไดแผง PC ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนดาบันนะดาบันมันจะแข็งโป๊กนะฮะก็มาด้วยกัน2แผงนะครับ ก็ขยับก็คงน่าจะเยอะหน่อยนะฮะเพราะมี PC มาเยอะขนาดนี้ ต่อไปก็เป็นแผงสีแดงนะฮะ สีแดง สีแดง สีแดงธรรมดาสีแดงแดงแดงสดอ่ะ2แผงนะครับ นี่ คือผมเห็นก้านเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมี action base มาด้วยเหรอ นะผมก็ยังไม่นั่งดูนะเหมือนจะมี action base หรือตัวค้ำยันให้สักอย่างหรือเปล่านะฮะ สองแผงนี้ก็จะเป็นโครงนิดหน่อยนะครับเป็นโครงนิดหน่อยมีมือ ประมาณนี้ไม่อยากเดาแล้วกันเพราะก็ไม่เคยต่ออันนี้ ต่อไปก็แผงสีทอง เป็นทองคำแบบทองคำเขาเรียกอะไรอะสีออกเหลืองๆนะไม่ได้ทองสว่างเหมือนสไตล์นะตัวนี้ จะเป็นทองออกเหลืองๆเลย เป็นทองแบบเข้มๆนะฮะแผงเดียวก็น่าจะเป็นดาบแหละเนี่ยเป็นดาบอันนี้ปลายบอกดาบนะครับอันนี้ปลายด้ามดาบ ประมาณนี้นะครับสีทอง ต่อไปก็เป็นสีดำนะฮะ สีดำมันมาทั้งหมด3แผงเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันน่าจะหลุดออกจากกันมานะครับให้ผมเดานะเนี่ย เขาคงตัดมานะครับ ตัดมาเพื่อที่จะได้แพ็คลงมาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ก็คือเป็นแผงสีดำที่ ดำแบบเขาเรียกอะไรอะ ดำแบบมองทะลุอะนะฮะมันไม่ดำสนิทจริงๆมันดำออก โปร่งๆดำแบบโปร่งแสงนะฮะก็น่าจะแบบแสงทะลุเข้ามาได้ประมาณนั้น หรือว่าอันนี้มันจะเรืองแสงด้วยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะให้หมด3แผง โอเค และแผงต่อไปเป็นแผง Beam Saber นะฮะที่เป็น เหมือนพัดใสนะแต่มันก็ไม่ได้ใสนะครับมันจะเป็นออกขุ่นๆนะฮะสีแดง แบบนี้นะครับ1แผง ก็ ก็ไม่เบี้ยวนะก็ตรงดีนะครับถือว่าโอเค ต่อไปเป็นแผงสีเทาไม่ดำนะแผงนี้มันจะเป็นเทาๆนะมันต่างกับแผงดำเมื่อกี้นะอันนี้จะเป็นสีเทาแต่มันยังเป็นแผงที่โปร่งแสงเหมือนเดิมคือสามารถ แสงทะลุมองทะลุได้นะครับ นะหนึ่งแผงเล็กๆตรงนี้ น่าจะเป็นข้างเอวแหละผมจำได้เนี่ย ข้างเอว ต่อไปนะครับก็จะเป็นอันสุดท้ายก็คือแผงสีแดงชุบนี่แผงสีแดงชุบ มีให้กัน4แผงนะครับก็คือมันเป็นโครงในของมันแน่นอนนะฮะดูจากท่อนขาหัวไหล่เร็วเนี้ย น่าจะเป็นโครงในนะเพราะตัวนี้ตามชื่อเลย Red Frame นะฮะเฟรมมันก็ต้องเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าสีแดงในที่นี้มันเป็นแดงชุบนี่วิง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 มาเลย นะครับ น่าจะสวยงามอยู่นะแล้วแผงค่อนข้างเป็น undergate ไหม ไม่วะเฮ้ย น้อยอ่ะมี undergate น้อยนะแผง ถ้ามีแบบว่าชุบไม่เต็มมาด้วยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยชุบไม่เต็มนะครับตรงนี้ขาวๆเนี่ยชุบไม่เต็มมา พลาดแต่ดีที่ไม่โดนชิ้นงานนะ มันพลาดที่ก้านแผงนะ โอ้อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เหมือนกัน ชุบพลาดมานะครับไม่โดนแผงที่เดียวกันเลย ผมว่าแดงมันไม่ค่อยสดว่ะมันออกส้มๆเนาะ แล้วก็โอ้ในรูนี้ก็ชุบมาไม่ครบนะในรูนี้ถ้าสังเกตดูแต่ขาวๆอยู่นะแต่ว่า มันไม่ได้โชว์หรอกตรงนี้มันน่าจะเป็นที่ใส่อะไรสักอย่างนะฮะ ก็เอาเป็นว่าแผงก็พอโอเคนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น แต่เนี่ยอย่างแผงเนี้ยผมมองเห็นเลยว่าการชุบไม่เสมอนะฮะฝั่งนี้เข้มตรงกลางอ่อนๆนะครับ เห็นได้ชัดเลยเพราะว่าตรงด้ามตรงนี้สีจะสดสวยเลยนะฮะ ส่วนตรงเนี้ยออกขาวๆแผงชุบมาสีไม่เสมอกันนะโอเค อ่ะก็สมราคามันนะฮะราคามันแค่นี้เองนะครับ แล้วก็หมดดังแผงเอาแผงหมดแล้วต่อไปเรามาดู decal ก็จะเป็น decal น้ำนะฮะ decal น้ำแล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์แพ็คมาด้วยกันนะครับ ก็สีสันสดใสนะสติกเกอร์ ไอ decal น้ำเนี่ยมันก็นะสวยดีนะครับสวยดีสวยดีลวดลายสวยดี โอเค ตัวนี้จะขายดีหรือเปล่านะถ้าไม่ขายอาจจะติดนะเนี่ยขอคิดดูก่อนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเฮ้ยมันมีนี่ อันนี้แผงหลุดมาอันนึงหลุดมาจากไหนไม่แน่ใจนะครับเนี่ยแผง เบอร์36นะครับเป็นแผงสีเขียวเล็กๆไม่รู้อะไรอ่ะกลมๆน่าจะเป็นแบบพวกอะไรนะ ที่อยู่ที่ปืนตัวนี้มีปืนเหรอวะ ไม่ช่างมันก็คือเป็นแผงที่หลุดออกมาจากอะไรไม่รู้นะครับอีกหนึ่งแผง เก็บไว้ก่อนนะสุดท้ายเรามาดูคู่มือนะครับคู่มือนี่คู่มือหน้าแรกมันก็เป็นอย่างนี้ ก็เป็นการแบบพิมพ์สีมาแบบซีดๆนะ เหมือนสีซีดอ่ะ พิมพ์มาแบบคุณภาพไม่เกรด A อ่ะประมาณนั้นแต่ความคมชัดยังได้อยู่นะฮะความคมชัดได้อยู่ นะก็หน้าหลังสีนะครับหน้าด้านหน้าสีนะฮะ ส่วนด้านในหน้าแรกก็จะเป็นการบอกว่าแผงมีกี่แผงมีอะไรบ้างเช่นเคยนะครับ นะหน้าแรก เปิดเข้าไปด้านในนะครับก็ อันนี้เหมือนเขาก๊อปมาทั้งเล่มเลยไหมเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างเหมือนของบันไดเลยนะการประกอบแล้วก็ รูปเส้นสายทุกอย่างเนี่ยเหมือนของบันไดเลยค่อนข้างจะดูง่ายนะครับแต่ว่า ด้วยความพิมพ์มาสีไม่เข้มมันก็อาจจะแบบสี จางๆหน่อยนะครับแต่ก็ยังดูรู้เรื่องนะ ยังดูรู้เรื่องอยู่นะครับนี่ดูรู้เรื่องอยู่มันเห็นเป็นตัวเป็นตนอะไรได้นะ ส่วนหน้าสุดท้ายก็จะเป็นการติดดีคอนะมีมาให้ด้วยผมว่าอันนี้ก๊อปบันไดมาแหละ เพราะว่าบันไดเขาจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงมีปืนด้วยมันมีปืนแสดงว่าไอชิ้นเมื่อกี้ที่หลุดมาน่าจะเป็นตัวเล็งปืนอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นเล็งที่ไว้ส่อง ของปืนอ่ะพูดไม่ถูกนั่นแหละช่างมัน อ่ะก็ทั้งกล่องมีประมาณนี้หมดแล้ว แล้วต่อไป เราก็จะมาดูกันว่าแบ็คไลท์กับแผง มันจะเรืองแสงแค่ไหนนะครับเอาไว้ดูคืนนี้นะครับเดี๋ยวข้ามไปกลางคืนเลยแล้วกันโอเคครับ เอาละครับตอนนี้ที่มืดๆขนาดนี้ อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าคลิปเป็นอะไรนะครับ ต่อไปเราจะมาดูว่าแผงมันเรืองแสงแค่ไหนนะฮะอ่ะพร้อมหรือยังครับท่านผู้ชม 1 2 3ไอ้ ยังไงเป็นไงเป็นไง แม่งเรืองแสงจริงว่ะเฮ้ย มันโดน black light แล้วมันก็เรืองแสงอย่างนี้นะเห็นไหม ถ้าเทียบกับแผงอื่นนะครับ เทียบกับแผงสีแดงก่อนนี่เห็นไหม มันไม่เรืองแสงนะครับแผงสีแดง แล้วก็เป็นแดงแบบแดงด้านๆนะมันก็ไม่เรืองนะเห็นไหมมันโดนไฟเหมือนกันนะครับมันก็ไม่เรืองแสง ซึ่ง ผมรู้สึกว้าวมากเลยนะตอนที่เปิดเทสครั้งแรกอะว่ามันเฮ้ย มันเจ๋งว่ะ <laughs> รู้สึกเป็นของเล่นใหม่ยังไงไม่รู้นะถูกใจมากเลยนะตอนเนี้ยเห็นปะ เฮ้ย เฟี้ยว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 ใครชอบของแปลกก็ไปซื้อได้นะ <laughs> ราคาก็โดนใจเลยไม่กี่ร้อยอ่ะไม่ถึงพันอ่ะราคาไม่ถึงพันนะ ส่วนร้านไหนก็ร้านนี้ผมซื้อจากร้านลำปางแล้วกันร้านลำปางกันพาเขามีขายอยู่นะไปซื้อกันเองนะ เราซื้อแผงมาแล้วก็ซื้อไฟมาด้วย แล้วก็เปิดโชว์นะครับ เป็นไงถูกใจไหม ส่วนตัวก็คือผมชอบนะผมรู้สึกว่ามันว้าวดีนะครับไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะฮะ โอ้โหเมาไม่ใช่สิ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไปตรงนี้แล้วกันนะฮะจบไปแบบมืดๆสลัวๆแบบนี้นะกับบรรยากาศไฟ black light ตรงนี้นะดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยนะครับอ่ะใครถูกใจคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะฮะอ่ะคลิปหน้าจะเป็นอะไรแน่นอนแม่งเป็นตัวนี้อยู่แล้วแหละนะใครอยากดูก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ